สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาเป็นต้นมาจนถึงขณะนี้มีอยู่จำนวน สองพันห้าร้อยเจ็ด ล้าน เจ็ดแสนแปดหมื่น ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น หนึ่งร้อยสามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ระดับน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดหนึ่งเก้า เมตร จากระดับทะเลปานกลาง เกินความจุอยู่ สิบเก้า เซนติเมตร ล่าสุดมีน้ำไหลเข้า สองล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น ลูกบาศก์เมตร ปล่อยน้ำลงสู่ลำน้ำพองผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้า สิบสองล้านสี่แสนสามหมื่น ลูกบาศก์เมตร และปล่อยน้ำผ่านทางสปิลเวย์หรือประตูทางน้ำล้น สี่ล้านแปดแสนหนึ่งหมื่น ลูกบาศก์เมตร ปัจจุบันนะครับ มีน้ำในเขื่อนที่สามารถใช้งานได้จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ลูกบาศก์เมตรครับ นี่คือสถานการณ์น้ำล่าสุดตั้งแต่เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาเป็นต้นมาครับ